พาส่องน้อง Lisa มาสวัสดีปีใหม่ มาฉลองให้น้อง IG สุดปังแบบนี้ สร้างสถิติกันรัวๆ สวัสดีชาวบลิงทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดพาทุกคนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้อง Lisa กันสักนิดนึง ล่าสุดนะคะน้อง Lisa มาลง IG ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่เหลือเชื่อมากเลย ขอให้ทุกคนมีปีที่ดีในปี 2023 XOXO น้อง Lisa นะคะ ก็ลงทั้งรูปและวิดีโอค่ะ รวมแล้วก็ 9 รูป 9 โพสต์ด้วยกันค่ะ น้อง Lisa สวยน่ารักมากเลย ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์เรื่องราวต่างๆนะคะ น้องก็มาลงเซลฟี่ผ่านกระจก ลงรูปก็ที่เคยลงมาแล้วนะคะ น้องก็ลงอีกทีนึงค่ะ แต่ก็คนละรูปกัน น่ารักมากๆเลยค่ะ นอกจากที่ยังมีแฟนๆนะคะ ก็คือบริงเข้าไปคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีปีใหม่น้อง Lisa เยอะมากๆเลย ทั้งนี้ก็ยังมีเหล่าคนดังมากมายนะคะ มาทุกแวดวงการค่ะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น สวัสดีปีใหม่ Happy New Year น้อง Lisa กันเยอะมากๆเลย ก็อยู่บนหน้าจอค่ะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลย ทั้งนี้นะคะ Instagram ของน้อง Lisa ณตอนนี้ค่ะ ก็มีผู้ติดตามทะลุ 86 ล้านการติดตามไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เชื่อว่าไม่ถึงครึ่งปีหน้านะคะ ต้องทะลุ 100 ล้านอย่างแน่นอนค่ะ การติดตามของน้องนะคะ ก็ได้กลายเป็น K-pop Idol คนแรกค่ะ และคนเดียวคนที่ 1 ที่มาถึงบรรลุเป้าหมายนี้ได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ของเซเลบคนดังของคนไทย แล้วก็อยู่เป็นอันดับที่ 3 ของเซเลบของคนเอเชียอีกด้วยละค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะสำหรับน้อง Lisa ก็มาสวัสดีปีใหม่แฟนๆนะคะ ชาวบลิงกันรัวๆที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ค่ะ